Strong Pet System ตอนที่ สิบเอ็ด แม่นางอูห่วง เป็นเช้าอีกหนึ่งวันที่หมอกลงจัด พวกสามัญชนก็ยังเป็นพวกที่ทำงานหนักที่สุดเสมอมา พวกเขาออกไปไร่ทันทีที่ฟ้าสาง นักล่าจากเมืองชิงหยางก็มุ่งหน้าสู่ภูเขาอีกด้านหนึ่งเป็นกลุ่มๆ ต้นไม้เขียวชอุ่มเรียงรายยาวสุดหูลูกตา แต่ทว่ามันก็ซ่อนภัยอันตรายอยู่มากมาย ขณะนี้ชายหนุ่มผู้มีคันธนูอยู่ข้างหลัง และเหน็บมีดสั้นไว้ที่เอวก็กำลังเดินไปที่ภูเขาลูกนั้น ดูสิ นั่นลู่หยางนี่ เขาก็มาภูเขาด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนี้ออกล่าด้วยตัวคนเดียวแล้ว ก็เป็นถึงผู้ควบคุมอสูรละสิ ข้าว่าเขาก็เคยชินกับการล่าสัตว์ตามลำพังในภูเขา ถูกไหม นักล่าเหล่านั้นหยุดถกเถียงกัน ข่าวที่ว่าลู่หยางได้กลายเป็นผู้ควบคุมอสูรได้แพร่พัดไปแล้ว อรุณสวัสดิ์พวกลุง ลู่หยางไม่ได้อิ่มเอบใจที่เขาได้กลายเป็นผู้ควบคุมอสูร เขายังทักทายพวกลุงอย่างอบอุ่นเมื่อได้เจอกัน พ่อหนุ่มลู่ เจ้าเป็นผู้ควบคุมอสูรแล้ว พวกเราเป็นลุงของเจ้าไม่ได้หรอก เหล่านักล่าเกิดทำอะไรไม่ถูกขึ้นมา ถึงแม้ว่าลู่หยางจะเคยเรียกพวกเขาเป็นอย่างนั้น แต่นี่ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อมีผู้ควบคุมอสูรที่นอบน้อมมาเรียกตัวเองว่าลุง คนธรรมดาอย่างพวกเขาจะรู้สึกอึดอัดและหวั่นไหวทันที นี่คือโลกแห่งการจัดลำดับชั้นอย่างเคร่งครัด ผู้ที่แข็งแกร่งกว่าย่อมได้รับความเคารพนับถือเสมอ ท่านลุง ไม่ว่าท่านจะพูดยังไง เราก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน ที่ผ่านมาพวกท่านก็ดีกับข้ามาตลอด งั้นทำไมวันนี้เราไม่ไปล่าสัตว์ด้วยกันล่ะ ลู่หยางพูดและยิ้มบางๆ ฮะ จริงเหรอ เหล่านักล่าเหล่านี้รู้สึกหัวใจพองโตขึ้นมาทันทีทันใด มันช่างเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผู้ควบคุมอสูรจะนำพวกเขาไปล่าสัตว์ในหุบเขา จริงสิท่านลุง จะมัวรีรออะไรล่ะ ลู่หยางหัวเราะ พวกนักล่าก็เป็นคนตรงๆ เมื่อเห็นลู่หยางมีท่าทีต่อพวกเขาเช่นใด พวกเขาก็ไม่ต้องเสแสร้งอีกต่อไป ไปเลย ลุยเลย ทันทีที่เขาเดินเข้ามาในหุบเขา กุบกับ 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 เขาก็ได้ยินเสียงม้าฝูงหนึ่ง ก่อนที่จะเดินไปไกลกว่านี้ ม้าเหล่านั้นมีเกล็ดงามๆบนตัวของมัน และทั้งหมดนั้นมันน่าอัศจรรย์จริงๆ ดูครั้งเดียวก็รู้เลยว่าพวกมันไม่ใช่ม้าธรรมดา พวกมันทั้งหมดเป็นม้าระดับอสูรร้าย ดูเหมือนว่าพวกมันจะมาจากแคว้นเซียงหยาง ลู่หยางขมวดคิ้วและมองไปที่ม้ากลุ่มนี้ที่กำลังใกล้เข้ามา ดูสิ ม้าตัวนั้นมีเขาอยู่ที่หน้าผากด้วย หรือจะเป็นม้ายูนิคอร์นในตำนาน พวกนักล่าโผงพูดกันขึ้นมา ว้าว ดูนั่นสิ ช่างสวยเหลือเกิน นั่นคือเทพธิดาชั้นเก้าหรือเปล่าเนี่ย แถมนางยังขี่ม้ายูนิคอร์นในตำนานด้วย แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้เหล่านักล่าพวกนี้ตื่นเต้นกันมาก ก็คือผู้นำของกลุ่มนี้ แถมเธอยังเป็นหญิงสาวสวยด้วย เยี่ยมเลย พวกเราได้พบกับราชาม้าเขาเดียว ซึ่งเป็นอสูรระดับกลาง และมีสายโลหิตระดับชั้นยอดประมาณ สามสิบ เมตรข้างหน้า นั่นคืออสูรดุร้ายระดับกลางจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นอสูรดุร้ายระดับกลาง และยังมีสายเลือดโลหิตระดับชั้นยอด อสูรที่มีพลังมากเช่นนี้ ถูกขี่โดยเด็กสาวงั้นหรือ หรือว่าเด็กสาวคนนี้จะเป็นผู้ควบคุมอสูรระดับกลาง ม้ากลุ่มนี้วิ่งเร็วมาก ชั่วพริบตาเดียวพวกม้าเหล่านี้ก็มาอยู่ต่อหน้าพวกเขาแล้ว การปรากฏกายขึ้นของหญิงสาวผู้นำกลุ่มนี้ช่างโดดเด่นยิ่งนัก ลู่หยางถึงกับตกตะลึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มม้าและชายฉกรรจ์กล้ามเป็นมัดๆด้านหลังของนาง ก็ยิ่งดูน่าเพ่งเช็คเช่นเดียวกัน นางแต่งกายในชุดแดงชวนให้เห็นรูปร่างที่สมบูรณ์แบบของนาง เอวที่บอบบางของนางบิดเล็กน้อยขณะที่ขี่ม้าทำให้ดูสง่ายิ่งนัก นี่คือความงามที่ไม่มีใครเทียบได้ เฉียงหลิงหลิง ผู้ที่มาก่อนหน้านี้ ที่ได้รับคำร่ำลือว่าเป็นนางฟ้าในดินแดน กลายเป็นคนธรรมดาไปเลย เมื่ออยู่ต่อหน้านางคนนี้ เจ้าคนชั้นต่ำนี้มาจากไหน เขาช่างหยาบคายนัก ดูท่าเจ้าอยากจะมีเรื่อง ทันใดนั้น ก็มีแส้ม้าหวดมาจากด้านหลังของนางไปที่ลู่หยางและนักล่าคนอื่น คนคนนั้นคือชายหนุ่มที่สวมใส่อาภรณ์ประดับด้วยลายปัก แสดงออกซึ่งความดูหมิ่นและรังเกียจในดวงตาเขา เฮ้ย มาลงแส้ข้าได้ยังไง ความเร็วของแส้นั้นเร็วมาก เสียงหวดแส้ดังแทรกอากาศออกมา กลุ่มพวกนักล่าพากันหวาดกลัว ลู่หยางโกรธมาก คนที่จู่โจมคือผู้ควบคุมอสูร น้ำหนักของแส้นั้นอย่างน้อยก็ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัม คนธรรมดาจะทนได้อย่างไร ถ้าพวกเขาไม่ตายก็พิการ แค่มองสาวงามไม่กี่ครั้ง เขาจะต้องถูกฆ่าเลยเหรอ พวกที่เกิดมาสูงส่ง ช่างทำชีวิตคนเป็นเหมือนแค่วัชพืช หยุด ก่อนที่ลู่หยางจะทำอะไรไป ผู้นำของกลุ่มตะโกนขึ้น และใช้นิ้วเรียวสองนิ้วจับแส้นั้นไว้ ลู่หยางตกตะลึงถึงพลังอำนาจ ทันใดนั้น สีหน้าของชายหนุ่มในชุดสีสันสวยงามเปลี่ยนไป เขาจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ถูกเด็กสาวขัดขึ้น อูจั่น ข้าไม่ได้ขอให้เจ้าตามมาที่นี่เพื่อแสดงความแข็งแกร่งของเจ้าต่อหน้าสามัญชนพวกนี้ นางกวาดสายตาไปมองที่ชายหนุ่มอย่างเย็นชา ไปกันเถอะ นางเป็นคนแน่วแน่และรวดเร็ว สายตาของนางหยุดอยู่ที่ลู่หยางครู่หนึ่ง นางสามารถหยุดอู่จั่นได้ ไม่ได้หมายความว่านางจะต้องพูดอะไรบ้าง อู่จั่นมองที่ลู่หยางอย่างเอาเรื่อง สายตาที่โกรธแค้นของลู่หยางทำให้มันไม่สบอารมณ์นัก มันก็แค่คนใต้ต่ำคนหนึ่ง ซึ่งทำให้เขาขุ่นข้องใจ ลู่หยางไม่แยแส เขามีลักษณะที่ไม่เคยเกรงกลัวใครอยู่แล้ว แม่นางอู่ห่วงคนนี้เป็นใครกันนะ ทำไมเราจะต้องยกโขยงกันมาตามหามันด้วย อู่จั่นเร่งม้าขึ้นเพื่อที่จะตามนางให้ทัน และจะได้มองร่างที่สง่างามของนาง จะโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม อย่าถามให้มากความ จะยังไงเจ้าก็ต้องหาคนผู้นี้ให้เจอ สายตาแม่นางอู่ห่วงฉายแววลึกลับ คิ้วย่นแสดงออกถึงด้วยความกังวล ลู่หยางไม่รู้เลยว่าเขาเพิ่งได้กระลบไหล่บุคคลที่เขาจะต้องมอบสารลับให้ ตอนนี้เขากำลังนำนักล่าสองสามคนจากเมืองชิงหยางเข้าไปในภูเขา ท่านลุง วันนี้จะพอแค่นี้ก่อนไหม พวกท่านจะกลับไปก่อนก็ได้ แต่ข้ายังอยากจะเข้าไปต่อ ลู่หยางบอกเหล่านักล่า เออ หยาง เจ้าล่าอสูรดุร้ายด้วยเหรอ เจ้าต้องระวังตัวด้วยนะ ขอบใจมากสำหรับวันนี้ พวกลุงลุงต่างพากันสำนึกในบุญคุณของเขา และเตือนให้เขาระมัดระวัง พวกเขาคิดว่าพวกอสูรบ้าระห่ำนั้นน่ากลัวมาก ไม่ต้องห่วง ต้าเหยก็อยู่นี่ ลู่หยางตบหัวต้าเหยที่อยู่ข้างๆเบาๆ แล้วพวกเขาก็เดินเข้าไปในภูเขาลึก ซึ่งมีเสียงอสูรดุร้ายร้องคำรามอยู่ตลอดเวลา ความแข็งแกร่งของกายภาพของลู่หยางตอนนี้ถึงขั้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จิน ขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับผมพอดีตอนแรกที่เป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัมนะครับ เป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จิน ในการสู้ตัวต่อตัวนั้น อสูรดุร้ายระดับปฐมภูมิธรรมดาไม่ใช่คู่ต่อกรของลู่หยาง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่เขามีสัตว์เลี้ยงสงครามอีกสิบตัว ซึ่งอยู่ในตัว ตราบเท่าที่เขาไม่ได้เผชิญหน้ากับสัตว์อสูรที่ดุร้าย การฆ่าพวกมันนั้นก็ง่ายดายเหมือนแค่ดีดนิ้ว น่าเสียดายที่พื้นที่ของกระเป๋าสวรรค์และปัตตภีนั้นเล็กเกินไป ที่จะเก็บซากศพของเหล่าอสูรดุร้ายนี้ได้ เขาทำได้แค่ย่างมันเป็นอาหาร และที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงสงครามอีกสิบตัวนั้น กล่าวกันว่าเนื้อหนังของอสูรเต็มไปด้วยพลังงาน หลังจากที่ได้กินไปหนึ่งมื้อ ความเหนื่อยล้าจากการล่าในช่วงเช้าก็หายไปหมด มาลุยงานหินกัน การที่จะเก็บแก่นผลึกระดับปฐมภูมิ ยี่สิบ แก่นนั้น เป็นเรื่องง่ายมาก ถ้าโชคดีก็จะได้มากกว่านั้น ภายใน สี่ถึงห้า วัน ก็จะสามารถยกระดับสายเลือดของต้าเหยขึ้นไปถึงชั้นยอดได้ ลู่หยางตาเป็นประกาย ตอนนี้ใจของเขาเต็มไปด้วยจิตวิญญาณของการต่อสู้ เขาพร้อมแล้ว โอดโอด หมูโลหิตแดงสามตัว อสูรดุร้ายระดับแรก สายเลือดระดับธรรมดา สี่สิบเมตรด้านขวา ด้วยความช่วยเหลือของระบบควบคุมอสูร การล่าเป็นไปอย่างราบรื่น ในระยะเวลา สิบห้า นาที ลู่หยางก็พิชิตอสูรระดับต้นเพิ่มขึ้นได้อีกสามตัว โฮ มีเสียงดังขึ้นจากป่าด้านหน้า มีสิ่งเคลื่อนไหวมาจากป่าข้างหน้า เสียงคำรามของเสือทำให้ต้นไม้สั่นไหว ใบไม้ร่วงกราว ติ้ง พบพยัคฆ์เพลิงสีชาด และอสรพิษเกตทมิฬ ทั้งคู่เป็นอสูรระดับต้น มีสายโลหิตชั้นสูง เฮ้ย เป็นไปได้ไหมว่าอสูรดุร้ายสองตัวนี้กำลังต่อสู้กัน ลู่หยางรู้สึกจริงจังขึ้นมา เขาเคยพบอสูรดุร้ายที่มีสายเลือดชั้นสูงมาก่อน แต่ทุกครั้งเขาก็หลีกหนีพวกมัน เมื่อมีสัตว์เลี้ยงสงครามสิบตัวในมือแล้ว การที่จะฆ่าอสูรดุร้ายระดับต้นที่มีสายเลือดธรรมดานั้น มันไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่เมื่อเผชิญหน้ากับอสูรดุร้ายระดับต้นที่มีสายเลือดชั้นสูงเพียงแค่ตัวเดียว เขาก็อาจจะถูกฆ่าได้ ลู่หยางโบกมือครั้งเดียว เขาเรียกสัตว์เลี้ยงสงครามทั้งหมดกลับมา รวมถึงต้าเหยด้วย แล้วก็เดินแอบไปเงียบๆ พรัก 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 อสูรร่างยักษ์สองตัวกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด ทำให้ต้นไม้ละแวกนั้นโค่นลง อสรพิษเกตทมิฬ มีลำตัวยาวถึง สี่สิบห้า ฟุต ตัวของมันหนาเท่ากับถังน้ำสองใบใหญ่ และพลังที่ปล่อยออกมานั้นจากหางของมันช่างน่ากลัวยิ่งนัก หางที่ฟาดลงมาแต่ละครั้ง ทำให้พื้นดินแตกเป็นร่องลึกน่ากลัวมาก ส่วนพยัคฆ์เพลิงสีชาดนั้น เป็นเสือดุร้ายสีแดงที่มีขนราวกับเปลวไฟ เคลื่อนไหวได้ปราดเปรียว มันมักจะหลบหลีกหางอันใหญ่โตของฝ่ายตรงข้ามได้ทุกครั้ง การสู้รบมาถึงจุดสำคัญแล้ว กรงเล็บแหลมคมของพยัคฆ์เพลิงสีชาดทำให้เจ้าอสรพิษมีบาดแผลโชกเลือดไปทั้งตัว แต่ในกลับกันเจ้าพยัคฆ์เพลิงก็โดนเจ้างูฟาดหางไปที่ตัวของมันเป็นบางครั้งบางคราว ทันใดนั้น อสรพิษเกตมินก็ได้โอกาสที่จะใช้วิชาท่าไม้ตายของมัน ร่างของมันใหญ่ขึ้น รัดรอบตัวของพยัคฆ์เพลิงสีชาด แล้วหดตัวลงในทันที ในระยะเวลาอันสั้น พยัคฆ์เพลิงสีชาดไม่สามารถที่จะโต้ตอบได้ การสู้รบครั้งนี้ ลู่หยางแอบดูอยู่ข้างๆ เขาต้องคอยกั้นหายใจอยู่เสมอ ดวงตาเขาจ้องมองไปที่พยัคฆ์เพลิงสีชาด ซึ่งกำลังถูกปราบ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ Strong Pet System ตอนที่ สิบเอ็ด ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ